<c oughs> มาครับผมมีเราจะได้เห็นหัวโล้นทรายแล้วนะครับผมองเสือนมากับเกชา คเอกเ่าคือกนหาคือเลกเนหาคือเลือกอหาคือลืนอาคืเอหาคือเอกเนื้อหาคือเลนืาคือเอกบบเหกน้้หนหคือเนหคือาเกันแผ่นอห้อนอ้ออ้อ้อ้ยาเอกอ 坚坚坚一一一而一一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  โอเคต้องเปลี่ยนเพราะว่าเมื oh. ่อก yeah, okay, ี okay, ้มีไอแม่หมอมันเรียกอะไรนะที่ซื้อก็คือที่วาร์ป ใช่ปัญหาของไอหัวล้นซ่านี่ก็คือมันช่วยคนอื่นแล้วก็ไอนี้ยังพอโอเคอยู่หรือว่ามันเองมันเองจูกไม่ค่อยดีอืมขายเหรอจะขายอีกแล้วเหรอไม่ขายเอออืมตีหนึ่ง ไม่ต้องเอาตามแล้วไงไทยแล้วไทยเสร็จไทยเสร็จสามเครื่องสามเครื่องไทยเสร็จ

มันจำเป็น่าเป็นเซลรพอร์ตแล้วด้วยมีสกิลแถม่ยเเอแล้วยาลี หรืออีกสองไปได้ไหมวะได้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 มันมีได้อ,หอไหม 去，去，去！去，去，去<滩>！去，去<滩>，去！去、嗯，去，去！去，去<对>，去！去、嗯，去、嗯，去！去，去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 ，去！去， ยี่สิบแปดเพื่อให้ได้สกิลนะครับอันนี้คือที่เขาลากมาไกลๆว่เพื่อให้ได้สกิลนะครับผมเลยยี่สิบเอ็วิต้องวิ่งมาไก,กลต้องรอนะครับผมอืมไม่ได้คืออีกสิบสองวิทันอยู่อันนี้ของของเหลือแค่2อย่างปรับ

ยบรล้วเสร็จมีสิทธิ์มีสิทธิ์แล้วตรงสอนมีแถมมีขึ้นอรงนี้ก็ไม่ได้แล้วทีนี้ออิไต่กู้มาเข้า 应该还是、呃，嗯。但东玄这边想要去回头找到过来救人的人，不好说呀。如果他这里面找到的话，还是我觉得都多了。嗯。地窖的位置也是离得会比较远。地窖是在开拓狮子楼的那一侧，所以东玄也是先去排一下地窖的点。呃、确定地窖的位置。没影了。 โอ้โหโอ้โหเจ็บร้อยจะไปก็ไปนี่เหลือยี่สดวิเบร้อยไปนุ่นเรียบร้อด ส是่สามส下已หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย不让飞，เ้这个飞不能空，别打倒了，เรีบร้อยเก็บสาตรงเสืองนะครับผมเก็บเกยชาเก็บสามโอ้ยยิ้มแป้นเลยทีนี้เสือนเกย เจ้าบอห确实是在开门站的时候让他压住那个过来救人的位置地下又在对面比较远的地方所以导致他那个อื <noise> ้哥。มมากชุดนี้นะอ๋อแต่ชุดนี้ชุดนี้ถ้าเล่นกับไอ้กวางเล่นกับกวางยากดอกยากอยู่ครับเพราะว่ากลายเป็นว่าอ่าหมูป่าจากจากที่แบบเหมือนเป็น พราะหมูป่ามันโดนโดนสลิงล,ลงดีดลงมาเลยมันไม่นับมันโดนสายลากกระชากลงจากหมูป่าเลยมไม่นับก็กลายเป็นว่ามันก็น่าจะหาหมูป่าทั้งทั้งเกมอะเกมนี้เปิดมาก็น่าจะหาหมูป่าก่อนเพราะตื่นก็ไม่เชื่อว่าจะง่าย 是选择交钩贴近身位，脸上的话是阿元，看，元元，元，是乌度。啊、而且贴近身位的速度非常快。上位。而且我感觉就是在这个位置的话，你想拉到头，呃，没有一个光弹还是比较慢的，对吧？这一个红博，这就、嗯嗯、需要交道具了。嗯嗯嗯嗯。真吃刀了。刀 <Don 't. S 1>、哦。哦，石油石油。加完风罩其实够了。我 g a m 对对对，对对对没有断，断了是现在，现在断。龙买，把<麦>、哎、你回二楼的路给你锁死 <coughs> 下一波钩子马上就好。哦、现在没用嗯，嗯啊、这来得这么快吗？ 感觉可以一会儿再来呀。说实话有点危险，那妈一会打你窟窿了，哎呀！了谁都没勾到。这是。开，开，开。移但移形开到的话，跟你绕二楼，你没有办法去破解呀。等下在二楼画一个成云飞走了。对呀，感觉这波移形开是有点仓促了。来了，嗯。已经画成云了，等你上来直接交飞飞走了。晕晕了不啦？了不，了开嘛啊！好难啊，然后又咪乌吐，咪靠靠，咪关咪。 เรียบร้อยหนึ่งอันอีกสองอันสามอันเรียบร้อยใช่ต่อให้แบบว่าเหมือนได้แบบดื้อได้นาน<ช>ขนาดไหนแต่ว,ว่าคนปั่นมันหายไปคนหนึ่ง ไอ้น,นั่นหนีไปบานเลยฉีไปบานหนีไปบานเลยแต่ก็ตีนะแผ่เมื่อกี้ก็ไม่คุ้มอยู่นะสองนาทีครึ่งใช้ของหมดแล้วอ่ะโอ้ยสวยไปก<ะ>็ไม่ต้องใช้แล้วมั้งจริง ไอ้เก้าสิที่จะแบบเหมือนทําให้เครื่องคนอื่นปั่นเร็วขึ้นไม่ต้องใช้แล้วก็ได้มั้งอี่ครัวมันไอหมูป่ามันวิ่งเข้ามามันทําอะไรไม่ได้นะเว้ยคือมันก็หนึ่งหนึ่งฮิตเหมือนเดิมมันก็คือตัวละครธรรมดาเลยตอนเนี้ยยืนมองเอาลงมาทําไมวะตั้ไรของเขาเนี่ยที่นี่ โดนทื่นัมนกดนนั่ให้เดนโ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 ดนนโดนโเ้โดนโดนโดนวดนโด ถ้าไม่เหลือปั่นอยู่คนเดียววันนี้คือทำอะไรอยู่อ่ะต้องต้องใช่ต้องให้ให้นี่มาเตะอยู่แล้วเพราะคนอื่นี่ใช่ต้องมาต้องมารักษาก่อนโอ้ยต้องกันอะโอ้โหวิ่งกับมากับไปเออ 那怎么倒？但是前面已经是封过夹的，感觉不太好帮吧？哎，唔哎啊！摔，不能倒！哎呀，我升，哎呀，哎，钢板上边。那你觉得说起跑的设计好像不是特别？没得。因为刚刚火灾那刀，我感觉本来是不合适的。嗯。嗯。看古董过来 OB 了。 โอ้โหเล่นกันเล่นกันโหดจังเฮ้ยเอาเสมอดีเอาคะแนนดีอะไรนี้เอาเสมอโอ้ฟาดอีกโอ้โอเคไฟมิวอีเจ๋งโอเคผมผมผิดผมผิดแดง ไม่ได้ละยังเอาอีกอ่ะไม่มีแล้วโอ้โหแต่ตอนนี้คือคือเครื่องจะครบก็จริงแต่ว่าแบบเหมือนแต่ละคนคือโดนครั้งเดียวตายหมดอ ไ่ยโเลใช่แตสมมมสมรมี้โดเอไม่พลาดนะครับผมก็ยังพอแบบว่าเหมือนอันนี้ได้อันนี้ก็มีสิทธิ์ออกสามถือว่าถือว่าซีชิวถือว่าซีชิวเล่นออกมาได้ดีครับอันนี้อืมถือว่าเขาเล่นเก่งอนะ โอเรียบร้อยแล้วลงมาเลยเห็นไหมปาบเลยจบหัวแตกคร<ต>ึ่งมออ่ยัีกิลอยู่ก็มีสทจะแ้เอยมีสิที่จะแบบเหมือนพลิกมาเป็นสามได้นะครับอันนี้ก็เป็นเสมอน,นะครับผม